อ่ะนะฮะ นี่หรือนู่น นะฮะเลือกเอา <laughs> นะนี่หรือนู่นเลือกเอานะส่วนผมนะเลือกนี่มาแล้ว นะ <laughs> ทำไมถึงพูดอย่างนี้นะหรือว่าทำไมถึงเอาเรื่องนี้มาพูดนะเช้านี้ นั่นคือนี่หรือนู่นนะ คุณจะเลือกนี่หรือจะเลือกนู่น แล้วแต่คุณนะฮะ นะแต่ผมเนี่ย เอาความผิดพลาดมาเล่าให้ฟังนั่นคือผมเลือกนี่มาแล้วไง นะผมเลือกนี่มาแล้วไง มันจึง ไม่ได้เลือกนู่น นะฮะ แต่ตรงนี้ก็มีแก้ไขนะมีการแก้ไขได้นะ นี่ นะฮะไม่ใช่ที่นี่นู่นไม่ใช่ที่นู่นนะที่ผมเลือกที่ผมพูดถึงเนี่ย <laughs> นะ นี่คือหนี้สินนะนี่คือหนี้สิน ที่นู่นคือความเจริญรุ่งเรืองหรือความพัฒนาผาสุกของชีวิตเรา นะฮะเพราะฉะนั้นนี่ คือภาระ ระยะยาว นะที่คุณจะต้องจ่าย เพราะฉะนั้นเลือกได้อย่าเลือกนะฮะการเป็นหนี้ ในลักษณะที่ไม่ดีนะหนี้มีอยู่สองประเภทนะฮะ หนี้มีอยู่สองประเภทนั่นคือหนี้ดีและหนี้เสีย นะส่วนหนี้ดีคือหนี้ออมสิน นะฮะหนี้ของสลากออมสินเป็นหนี้ที่ดี ที่สุด ที่ผมเพิ่งเคยเจอมาอันนี้เราไม่รวมเกี่ยวกับการลงทุนการทำธุรกิจการอะไรอย่างนั้นซึ่งมันใหญ่เกินไปสำหรับชีวิตพวกเรา นะแต่ถามว่าทำได้ไหมคุณทำได้แน่ นะผมจึงเอาเรื่องนี้มาพูดนะการเป็นหนี้อะไรที่มันเลอะเทอะ เละเทะ นะอย่างที่ผมเคยเป็นมาค้ำประกันบ้างซื้อไอ้นั่นทำไอ้นี่ ตามที่ใจต้องการฮะวิ่งหาความสุขที่แม่งไม่เคยมีอยู่จริงในชีวิตคนเรานะ นะพอมีเงินเยอะขึ้นหน่อยก็วิ่งหาเงินเยอะขึ้นอีกแล้วก็คิดว่าจะมีความสุข พอมีรถคันหนึ่งก็วิ่งหารถคันใหม่คิดว่าจะมีความสุข นะมีแฟนคนหนึ่งก็วิ่งหาแฟนคนใหม่คิดว่าจะมีความสุข นะกินสเต็กมื้อหนึ่งก็หาสเต็กมื้อใหม่คิดว่าจะมีความสุข นะฮะ บลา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 เยอะแยะไปหมดนั่นคือ ไม่ดี <laughs> นะไม่จริงจังมากนะไม่จริงจังมากแต่เรื่องจริงๆที่ผมมาพูดคือ หนี้หรือนู่นเลือกเอานะฮะ การเป็นหนี้ของสลากออมสินหนึ่งปีทำให้คุณมีหนึ่งล้านบาทได้อย่างไร นะน่าสนใจไหมฮะมีวันนี้ไปซื้อเลยผมก็ยังย้ำวนๆเรื่องเดิมนะ มีวันนี้เท่าไหร่ไปซื้อเลยฮะ นะเดือนไหนผมมีเศษเหลือๆไม่ได้ใช้ ห้าพัน หกพัน หมื่นหนึ่งผมก็ไปซื้อตามนั้น นะฮะทำไมอ่ะ ก็เก็บเงินไงนะ โอเคนะฮะ หนี้ดีกับหนี้ไม่ดีเลือกเอานะฮะหนี้ดีรู้แล้วเนาะ คือหนี้ของการลงทุนหนี้การเก็บออม นะส่วนหนี้ไม่ดีหรือหนี้เสียคือภาระระยะยาวที่เราซื้อเข้าไปโดยที่ใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งไม่ได้ใช้เหตุและผลเนาะโอเคเดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะฮะฝากไว้เท่านี้นะสั้นๆ